วัยรุ่น เท่าไหร่ฮะชุดนี้ฮะ 14,000กราบสวัสดีนะครับผมทุกๆคนนะฮะวัยรุ่นอเมริกาขอบตาอินเดียทุกๆคนนะฮะวันนี้มาอยู่กับพี่ฮู้กันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้มาจัดเกมสายโดดอีกแล้วนะเกมหนูโชคลาภของเราเนี่ยนะฮะวันนี้มันจะโดดให้เราไหมเพราะรางวัลมันคูณหนักเหลือเกินนะฮะไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม เฮ้ยมีคนเล่นค้างไปด้วย เอาเรื่อง ก่อนเริ่มเล่นนะไปดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนนะ นี่ฮะสัญลักษณ์ Y ฮะจะเหมือนเกมโดดทั่วไปนะเหมือนเกมเสือเกมวัวนะครับผมนะ เล่นง่ายมากๆนะฮะ มีตัวทั้งภาษาจีนอังเปานะฮะตัวเหรียญประทัดส้มพวกนี้นะ สัญลักษณ์ตัวโดดนะครับผมหนูโชคลาภจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะมีตัว Y ลงฮะและตัวสองข้างถ้าเหมือนกันก็คือจะคูณให้เลยนะครับผมนะ รางวัลคูณมากสุดถึง 1,000 นะครับผมเยอะมาก ไปดูกันในเกมนะฮะ จัด bet 100เลยแล้วกันนะมันค้างไว้นะ ไม่ดู bet 90ก่อนดีกว่า ถ้า bet ที่อันไหนที่มันจ่ายแล้วนะมันไม่น่าจ่ายให้เรานะฮะ กดไป50หมุนฮะลุย เทอร์โบไปก่อนฮะ เฮ้ยทรงดีนะตึ้งสุกตึ้งฮะ มาแบบนี้ชอบ มาทุกตึ้งมาทุกตึ้ง ลงซ้ำๆแบบนี้ชอบครับมาก่อนแล้วชุดหนึ่งครับผม จัดไปวัยรุ่น เท่าไหร่ฮะชุดนี้ฮะ 14,000มันจะบ้าเกินปุยมุย bet 90มาฮะเมื่อกี้ bet 100มันน่าจะจ่ายไปแล้วเลยถอยมา bet 90ลองดูนะจ่าย 14,000นะฮะตอนนี้ กำไรมา10,000ฟาแล้วฮะ รออีกสักชุดตรงนี้มันจะมาไหมนะส่วนใหญ่ถ้าตัวไหนมันจ่ายแล้วมันจะไม่จ่ายซ้ำนะ จากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับผม225ปีนะ ขยับเลยดีกว่าฮะแบบนี้ขยับเลยดีกว่า bet 100ไม่เอาฮะขอ bet 2 bet 100หน่อยหน่อยแล้วกันนะสัก30หมุนนะ มาเป็นมานะ เมื่อกี้ bet 100จ่ายไป 14,000เอาครับโดดครับผมชุดนี้ มาแล้วครับ bet 100ถุงทอง โอ้โหวายตรงกลางถั่วก็ได้มา โอ้โห โอ้โหจ่ายไม่เต็มชุดขาดตัวเดียวฮะ ได้มา 1,800ก็ถือว่าได้อยู่ มาอีกแล้วครับโดดอีกแล้วฮะ สักหน่อยเดียว อีกสักนิดหน่อย ขอเต็มชุดหน่อยทัวร์มา โอ้โห ฟื้อฟับ มาไม่เต็มว่ะ ยังไงครับเนี่ย โอ้ไม่มาให้เลยอ่ะ โดดทำท่าจะโดดนะครับผมแต่ไม่โดดให้เลยนะ โอ้โห เอามา ไม่มาว่ะ กำไร 14,000 ใช่ไหม เดี๋ยวขอจัดเบ็ด80หน่อยแล้วกันนะครับผมสัก30หมุนนะครับผมนะลองดูนะไม่มาเราจะพอเท่านี้ได้กำไรแล้ว 14,000 นะฮะ เพื่อนๆที่อยากเล่นก็อย่าลืมนะครับผมนะลิงก์นะอยู่ด้านล่างครับผมนะ ใต้คอมเมนต์เลยฮะอยากเล่นก็สมัครเข้ามาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับผมนะ สมัครง่ายมากถอนไวมากนะครับผมนะ เว็บนี้นะพี่ฮูกเล่นบ่อยนะครับผมนะเอาพี่ฮูกตายแล้วมั้ง คอเอียงไปหน่อยฮะ มา 14,000 มาแล้ว10หมุนสุดท้าย ขอสักโดดเดียวพอเท่านั้น โอ้โหแม่งไม่โดดเลยครับผมนะ ได้มา 14,000 ก็ถือว่า กะตั้งเป้าไว้สัก 15,000 ครับผมนะ เดี๋ยวลองเบ็ด70หน่อยแล้วกันนะครับผมนะ สัก30หมุน มา ตีสักชุดเถอะมึงพอเลยฮะ ไม่มาเราจะพอเท่านี้ฮะนะ ขอ 15,000 ได้ 13,000 ตอนนี้มาแล้วครับผม อีก 2,000 หยุดเลย 1,400 ฮะตอนนี้ไปแล้ว 35,000 ครับผมนะ ทุน 20,000 ได้แล้ว 15,000 ครับผมนะ พอเท่านี้ดีกว่านะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ 15,000 ครับผมนะ 8 หมุนสุดท้ายมา ชึบ โดดหน่อยเพื่อน โอ้โห มาแล้ว อีก 1,400 ทะลุฮะวันนี้ฮะ พอเลยดีกว่าครับผมแบบนี้พอเลยดีกว่านะครับผมนะ ได้กำไรมา 16,000 ฮะถือว่าได้เลยแหละวันนี้นะครับผมนะ โอเคใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วคลิปหน้าเจอกันนะครับเพื่อนๆนะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีฮะร่ำรวยร่ำรวยฮะแล้วเจอกันครับ